ดุงดุงดูดูดูดุงดูดูดูดุงดูดูดูดุงลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ปิดเพลงก่อนปิดปิดปิด <laughs> ปิดยังไม่ปิดอีกโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเองนะครับน้องจอนนะครับน้องจอนเป็นชาวไร่หรือว่าที่รู้จักกันดีนะครับจอนชาวไร่ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 3:00 ครับ <laughs> อย่างแรกเลยนะครับเราตอนนี้มีนะครับแมงปอทอดอยู่นะครับทั้งสวนครับเรียกง่ายๆรีบวางเลยดีกว่าซึ่งวันนี้เราจะมาทรมานตัวเองกันสักหน่อยนะครับดูหน่อยซิว่า1ล้านแรกเนี่ยตอนไหนหรือว่าถ้าสมมติผ่านไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยผมจะได้เท่าไหร่จริงๆเป้าหมายผมนะครับคือ 1,000 ล้าน <laughs> แต่ว่ากลัวตัวเองจะไม่ได้นอนเกินไปหรือว่าอาจจะช็อกตายนะครับเอาเป็นว่าผมจะเล่นจนกว่า สักพักหนึ่งนะครับผมจะดูนะครับว่ามันจะยากแค่ไหนเชียว 1,000 ล้านเพราะว่าเจ้าเกมนี้เนี่ย Grow a Garden นะครับเมื่อเราอุ้ยกำลังฝนตกแป๊บนึงผลไม้โตเร็วนะครับเมื่อเรามีเจ้าตัวนี้นะครับนี่คือเจ้าแมงปอทอดที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะครับถ้าไม่นับแรคคูนที่ขโมยสวนบ้านคนอื่นแล้วทำบั๊กนะ <laughs> ก็คือจริงๆสวนและคุณอาจจะเก่งไม่เท่าด้วยนะเพราะว่าถ้าเป็นสวนแบบนี้คือเขาก็ขโมยแบบของธรรมดามาให้ก็ได้แต่ว่าถ้าอีกสวนหนึ่งมีแต่ candy เลยอันนั้นขี้โกงอันนั้นคือมันช่องโหว่เกมนะครับอ่ะอันนี้แม้โตเร็วมากอ่ะเอาไปขายเอาไปขายเอาวันนี้ <laughs> จะมาทรมานตัวเองทำไมเนี่ยจริงๆเงินเราก็มีเป็นพันล้านเป็นล้านล้านแล้วนะแต่ทำไมเราต้องทำอย่างนี้อ่ะขายให้หมดพี่ขอขายหน่อยตอนนี้ยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับเจ้าแมงปอทอดรอแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะซื้อมาต่อซื้อมาต่อเพราะว่าฝนกำลังตกซึ่ง5นาทีเนี่ยเขาจะรีรอบหนึ่งนะครับทุกคน5นาทีเขาจะรีรอบหนึ่งสลับเจ้าซีดนะครับนี่แล้วก็จะมีอะไรต่างๆมากมายไหนดูหน่อยซิว่ามีอะไรอุ้ยอันนี้ดีมากเหลือ2นาที <laughs> 2นาที เร็วกว่านี้อีกแมงปอทอดงงงเพื่อนงงเริ่มต้นใหม่ <laughs> ว่าไงเจ้าแว่นงงนะสิไม่ต้องงงไม่ต้องงง เราแฮกเกอร์นะ <laughs> เราเป็นครูคิดจริงๆแล้วไม่ต้องงงไม่ต้องงงไม่ต้องสงสัย <laughs> แน่นอนว่าสุดยอดไปเลย เราเป็นเขาเรียกว่านามแฝงนะครับคนรวยรวยมากๆรวยเกินไปนะครับมีเงินแบบล้านล้านแต่ว่าลองแบบใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดานะครับเรียกได้ว่าเป็น basic life นะครับท่านผู้ชมก็คือชิลๆนะครับเราก็ชิลเกินไปนะครับอ่ะ <laughs> ดูซิวันนี้ถ้าแมงปอทอดเนี่ยทั้งสวนขนาดนี้จะขนาดไหนอันนี้คือแมงปอทอดเนี่ยความสามารถเขาทุกๆ5นาทีเนาะนี่ยังใช่ไหมยัง งั้นเดี๋ยวอุ้ยได้สีอุ้ยไม่ได้เล่นแบบเริ่มต้นใหม่แบบนี้มานานมากแค่ไหนแล้วเชียวเอาละเจ้าสัตว์เลี้ยงที่แข็งแกร่งที่สุดดูซิจะไปได้ไกลแค่ไหนได้100 กว่าบาทแล้วเดี๋ยวเราปลูกต้นนี้เลยนี่คือเจ้าสตรอเบอรี่นะครับทุกคนแครอทมีอันนึงมาขายเอาขายเลย เราไม่ขอแล้วกันนะเราไม่ขอเราจะเล่นแบบความตั้งใจของเรานะระหว่างนี้ก็แครอท ไปเอามาจากไหนเนี่ย เราเป็นครูคิดเราบอกแล้ว <laughs> เราเป็นแฮกเกอร์พอเดียวเพื่อนเรารวยมากเลยมีเงินเป็นล้านๆเลยก็เลยยืมมาสักหน่อย <laughs> เพื่อนเราก็เราเองนี่แหละ เพื่อนไม่ต้องตกใจเพื่อนไม่ต้องตกใจเพื่อนจะเอาด้วยไปสักตัวหนึ่งเอาไหม เอาไปสักตัวหนึ่งขายของต่อดูซิว่าก่อน6 โมงเช้าเนี่ยร้านแรกจะมาหรือเปล่า <laughs> จะมาร้านแรกเลยไหมอาจจะพุ่ง speed นะอยู่ๆก็ติด speed ขึ้นมาเดี๋ยวดูกันนะครับถ้าสมมุติได้อุ้ยผมจะเอาเมล็ดพันธุ์มาขายทำไมคือปลูกแครอทเนี่ยถ้าได้ผลใหญ่ๆมาเนี่ยคือผมร้อยติด golden เลยนะแบบนั้นคือแบบโอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆอันนี้ผมเก็บเอาไว้นะรอให้ติด golden ก็ได้นะรอให้น้องนะครับนี่ไงโอ้ <laughs> มาแล้วหนึ่งเมื่อกี้ได้ทีละ50 บาท20 บาท30 บาทมารอบนี้ขายหมดได้กี่บาทมาแล้วครับเริ่มเลยครับ <laughs> เริ่มเลยครับเริ่มทวีแล้วเริ่มทวีแล้วบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่มาเอาบลูเบอร์รี่มาปลูกตรงนี้นะฮะนี่ dragonfly ทำให้เป็นโกเรียบร้อยหนึ่ง <laughs> โกเรียบร้อย2อันเรียบร้อยเรียบร้อยอู้ได้เม็ดใหญ่ด้วย <laughs> ได้เม็ดอันใหญ่ทุกคน นะฮะเก็บเลย อะไรเก็บเอ้ยทำไมเก็บไปได้ล่ะอ๋อกำลังโตใช่ไหมโอเคกำลังโตพอดีพอดีขายหมดขายหมดเป็นไงบ้างได้กี่บาท67 บาทโอ้ยไม่มีตังค์เลยเนี่ยมีอะไรขายไหมอันนี้สต็อกรอบที่2 pumpkin มีตัวนี้ด้วยนะ coconut เนี่ยทันไหมเนี่ย3 นาที เรียกได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเร็วซะเหลือเกินนะทอง golden เก็บมาได้กี่บาท900นี่ไงเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เริ่มมาแล้วแป๊บนึงนะ3,000ในนี้3,000 tomato ครับ tomato เก็บมาขายบอกว่าไม่น่าทันนะเนี่ยมันไม่น่าทันนะเพราะว่าผมว่ามันถ้าไม่เป็น golden ไม่ทันอะ tomato มาก่อนไอ้นี่มาด้วยแครอทมาที่เหลือปลูกอย่างรวดเร็วช่วงแรกก็ปลูกเยอะๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหาผลไม้แพงเอาเก็บได้ไม่จำกัดนะครับสตรอเบอรี่โอ้ golden golden มา golden มาแครอท golden มาปลูกไปเรื่อยๆปลูกแล้วขายขายแล้วปลูกปลูกแล้วขายขายแล้วปลูก700 บาทเรียบร้อยมา tomato ได้แล้วโอเคได้มา100 กว่าบาท tomato มา tomato เรียบร้อยเราปลูกต่อโอ้โหแล้วฝนตกอีกครับทุกคน <laughs> เรียกได้ว่า ผลไม้เราจะโตเร็วนะครับขายขายขายบอ1,000 กว่าอันที่คุ้มๆเนี่ยผมคิดว่านะ bamboo ไงนี่คุ้มสุดแล้วนะครับเจ้าต้นไผ่เนี่ยน่าจะรวยได้เร็วมากนะครับ bamboo โอเค มา เก็บเงิน 4,000 บาทเองต้นไผ่เดี๋ยวรอ restock เรื่อยๆขายหน่อยครับพี่ขายหน่อยรีบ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 500 <laughs> พี่ให้เงินเยอะกว่าน้อยวันนี้หน่อยสิกูสาเป็น golden เลยนะพี่เขาก็ใจร้ายเหลือเกินอู้ตัวนี้ 2,500 เองโอ้ตัวนี้ก็ได้นะผมว่าเนี่ยเรียกได้ว่าปลูกแล้วปลูกเลยใช่ไหม โอเคโอเคผมได้แผนแล้วครับ 2,500 แป๊บหนึ่ง 2,500 ทันไหมเนี่ยทันเถอะทันเถอะนะไม่ขอนะไม่ขอ <laughs> ผมจะไม่ขอข้างบ้านเด็ดขาดถ้าขอไปเนี่ย <laughs> มีรวยแน่นอนกูซามีแมงปอทอดขนาดนี้ขี้โกงขนาดนี้แล้วนะครับอย่าไปโกงเลยเก็บของดีกว่าเก็บผลไม้เก็บต่อไปเรื่อยๆเพื่อนๆพอจะมีสักผลไหม <laughs> สักผลหน่อยไหมเหลืออีกขาดอีก500ครับทุกคน2นาทีได้อยู่ได้อยู่2นาที500บาทได้อยู่เก็บไม่หมดเก็บไม่หมดเดี๋ยวถ้าได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขุดออกให้หมดเลยก็ได้นะรอให้เมลอนโตอ๋อ tomato ก็ได้นะ tomato ไม่ขุดทิ้งอันอื่นขุดทิ้งให้หมดเลยนะจะได้ให้เจ้า แมงปอทอดเนี่ยแปลงเจ้าแมงแตงโมของเราเนี่ยให้เป็นสีทองดีมากเลยแบบนั้นโอ้ได้แล้วได้แล้วโอเครอบนี้สุดยอดเอาละ ผมมาแล้วครับนี่คือ watermelon นะครับมี2 seed แต่ว่าซื้อได้ seed เดียว <laughs> ไม่มีตังค์ ตรงนี้เอาอันนี้ขุดทิ้งขุดทิ้งไงเก็บไปเก็บก่อนเก็บก่อนแล้วขุดทิ้งนะแล้วก็ร้อยเป็น golden คุ้มแน่นอน อู้ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วครับนี่ watermelon ท่านผู้ชมโอ้ย golden มาแล้วครับ <laughs> นี่แหละแผนเราโอเคสำเร็จสำเร็จพอแล้วพอแล้วแผนเรามีแค่นี้แหละอ่ะปูเหมือนเดิมอ่ะที่เหลือก็รอโตอันต่อไปเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเจ้า bamboo ครับ bamboo นี่ดีมากเลยนะมี mango ได้อยู่นะครับแล้วก็ grape ได้อยู่เจ้า mushroom เนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย mushroom นะครับโอเค รอเจ้าตัวนี้โตนี่คือ watermelon รู้สึกว่าเจ้ารดน้ำต้นไม้นี่กี่บาทอะ50,000หรือเปล่า 50,000แพงมากอันนี้ต้องเดินไปนะไม่มีแรง <laughs> ไม่มีแรงวับสวัสดีครับพอดีว่าผมอยากรดน้ำต้นไม้สักต้นนะพี่นะผมขออันหนึ่งขอร้อง <laughs> พี่มันแพงไปไหนเนี่ย50,000โอ้ <laughs> โอ้ทุกคนโอ้โหตรงนี้ก็มีนี่นา โอ้ให้ฟรีตั้งอันหนึ่งโอ้ขอบคุณมากโอ้ขอบคุณมาก <laughs> อันหนึ่งอันหนึ่ง 20% เป็นเท่าไหร่ มาหน่อยโตเร็วโตเร็วโตเร็ว โตโต <laughs> โตแค่นี้เองอุ้ย watermelon เมื่อกี้แวบๆอุ้ย นี่ครับ golden บวก wet ครับก็คือเปียกอ่ะมาเก็บมาหน่อยเฮ้ยเพื่อนขโมยไปเหรอเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่เรียบร้อย โอ้สต็อกรีพอดีรอลุ้นหน่อยซิว่ามีอะไรน่าซื้อไหมมีโอ้นี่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 มีต้นข้าวโพดครับผมมีแค่นี้โอเคไม่เป็นไรมาตัวนี้กี่บาทครับลูกพี่ขอแพงๆนะนานมาก อ่าฮะว่าไงนะครับอ๋อรวยเหรอมันก็ไม่ยากนี่นะ เอาเมื่อกี้ยัง500 200อยู่เลยยังยาจกอยู่ขึ้นแสนแล้ว นี่ครับท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าคุ้ม ผมบอกแล้วว่าขุดออกไปเลย ตอนนี้รอดีกว่ารอดีกว่า รวยแล้วครับทีเดียวโอ้อะไรครับเนี่ย100,000เลยเหรอ <laughs> 100,000เลยแบบนี้ก็ หวานหมูสิเรียบร้อยเจ้า corn เนี่ยคือเก็บระยะยาวเนี่ยก็คุ้มนะแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันยังไม่สุดนะมันยังไม่สุดมันยังรอนานนะ สุดยอดครับแมงปอโอ้มีคนให้อะไรเนี่ย moonflower โอ้โหย <laughs> โอ้ยทำไมใจดีกันจังเลยอะ ไม่เอาไม่เอาขอโทษนะน้องนะขอโทษนะเดี๋ยวเราขี้โกง <laughs> เดี๋ยวเราขี้โกงเราลองดูก่อนขอโทษนะโอ้ยใจดีใจดีมากเลยทุกคนใจดี Grow a Garden เป็นสังคมที่ดีน่ารักน่ารักมากแป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งบอกว่า <laughs> ผมจะไม่เอาเนี่ยนี่มาโชว์หรือว่าจะให้ ก็ได้นะ <laughs> ให้ก็ได้นะอันนี้รับเลย <laughs> เฮ้ยขอจับหน่อยได้ไหมนี้โอ้รีแล้วรีแล้วอ่ะดูซิมีอะไรไหมมีอะไรโอ้โหเงียบสงัดเครียด <laughs> เครียดเมื่อไหร่จะโตเนี่ยโอ้นี่ใกล้กลางคืนแล้วอ่ะเดี๋ยวรอดูพืชกลางคืนหน่อยสิกี่บาทขายโตเวโต้สีทองดูซิว่าพัฒนาเราได้แค่ไหนเชียว sell sell นะขายหมดปึ๊บโอ้ย <laughs> โอ้น่าจะมืดโอ้เห็นราคาน่าจะมืดซื้ออะไรก็เหมือนเดิมอ่ะไม่กระดุกกระดิกเลยรอบนี้เนี่ยซื้อนี่ก็เหมือนเดิมรอก็นานโอ้ไม่มีอะไรช่วยเลยอ่ะออบบี้รอต่อเอาคนนี้ก็น่ารักนะ <laughs> วนอยู่รอบเราแบบนี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะแล้วพยายามให้ทุกอย่างเลยนะแคคตัสให้ดอกทิวลิป ขอบคุณมากเลยนะ <laughs> มาให้อีกแล้วโอ้เป็นใครเนี่ยน่าดูจังเลยขอบคุณมากเลยนะครับผมกลางคืนแล้วครับ พี่แก <laughs> ยังวนอยู่นะเอาละกลางคืนและมีอะไรดีๆไหมขอของแจมๆหน่อย แจมแจม แจมแจม <laughs> น้ำตาจะไหลตรงกลางตรงกลางไปดูตรงกลางสิโอ้โหโอ้โห โอ้โหแล้ว moon mango มาด้วย <laughs> พี่ ผมยืมพันล้าน <laughs> พี่ เมื่อกี้คนที่วนไปวนมาใกล้ผมพี่ยังมีอยู่11 ล้านใช่ไหมผมยืมพันล้าน <laughs> ด่วนโอ้เงินก็ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรช่วยเลยไม่มีอะไรช่วยสักอย่างเลยลูกพี่โอ้ยร้านค้าโอ้ยรีแล้วรอบหนึ่งเป็นไงบ้างรอบนี้ มืดเหมือนโอ้ย โอ้ย <laughs> โอเคครับได้เวลาเลาะทั้งสวน <laughs> ได้เวลาอ๋อนี่มันเป็นความฝันเลยนะสัตว์เลี้ยงพวกนี้เนี่ย <laughs> เอาไหมสักตัว เราให้เลยแป๊บนึงนะผมขออนุญาตปลูกเจ้า watermelon ก่อนเผื่อติด moonlit ด้วยแง่หมดเงย อะไร <laughs> ตกใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวนเราโอ้ยมองไม่เห็นอุ้ยอุ้ยออกไปเลย <laughs> จะมาภูมิใจอะไรในสัตว์เลี้ยงอยากได้สัตว์เลี้ยงก็อย่าป่วนกันสิ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอเคตอนนี้เหลือแต่ข้าวโพดครับแล้วก็นี่ watermelon อ่ะรอเรียบร้อย <laughs> golden แล้วอ่ะ สบายใจแล้ว รอต่อไป รอ seed ใหม่มา เรียบร้อย โอ้ bamboo โอ้ bamboo <laughs> bamboo มาแล้วครับแล้วโอ้โหอากาศหนาวๆแบบนี้รู้สึกเย็นขึ้นมาเลย bamboo มาแล้วครับ <laughs> bamboo เอาล่ะปลูก bamboo เลยเจ้าพวกนี้เอาออกเลยนะนี่อันนี้เอาออกเลยนะโตก็ช้าเนี่ยโอ้โห 20% อยู่2 ปีได้มั้ง <laughs> bamboo จะโตหมดแล้วเอาละเดี๋ยวรอประมาณ10 ถึง 20 นาทีนะครับระหว่างนี้ก็เดี๋ยวรอนะครับ seed มาเรื่อยๆแล้วก็รอให้ bamboo นะครับเป็นสีทองให้หมดเลย <laughs> ดูสิจะถึงล้านไหมล้านแรกหัวหนาวมาก รู้สึกกลัวขึ้นมาไม่เมื่อไหร่จะ1 ล้านเนี่ยเหนื่อยเหลือเกินโอ้หนาวหนาวแล้วกลัว ฉันต้องการแมงปอทอดอะไรกับเราตั้งนานเนี่ยไปแล้ว <laughs> แกต้องการใช่ไหมเอาไปสักตัวไปคนละตัวไปอู้รอบนี้ก็มี bamboo <laughs> ดวงดีจริงๆเลยโอ้โหตังเกือบหมดแล้วนะเอามาทำทุนก่อนอู้โอ้ <laughs> 800,000เลยแต่ว่าโอ้ เอาละครับเป้าหมายเรานะครับเป็นหนุ่มพันล้านแต่ว่าน่าจะหมดกับองุ่นผลเดียว <laughs> องุ่นผลละล้านเอาละมาหนึ่งนะเก็บของที่ Golden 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 เอาแต่ golden พอไหม800,000เลยเหรอ <laughs> 800,000เลยหรือไง แป๊บนึงนะ golden หมดทั้งสวนฮึบขอหน่อย โอ้ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับเอาละเอาไว้เจอไหม <laughs> ตัวอะไรแย่งซีนเนี่ย <laughs> เอาละเอาละ สวนล้านหนึ่งนะครับ <laughs> เอาละโอ้เราโตเร็วจริงๆเลยโอ้ใช่ไหมลิง <laughs> ออกมายืนหน้าบ้านตกใจไปเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยครับ <laughs> เกมนี้มันเล่นง่ายชะมัดเลยนะเอาละเอาละ องุ่น ตอนแรกไม่มีตังค์ใช่ไหมตอนนี้มีตังค์ไปซื้อที่รดน้ำต้นไม้แล้วขอบคุณมากขอบคุณมากซื้อได้อันหนึ่ง ได้ผลเดียวเขาเรียกว่าแค่แมงปอทอดมาก็รวยเลยนะครับแป๊บนึงนะองุ่นเราปลูกตรงไหนนะเอาลืม มีแต่เรื่องสวยๆเดี๋ยวน้องก็โตขึ้นมานะโอเครอแป๊บหนึ่งอยากรู้ว่าองุ่นมันใช้ได้ไหมเนี่ยเจอแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณมากตัวเอง ลดอย่างช้าๆลดรอบละ50,000ลดทีละ50,000อ้าวเราได้อาชีพเมนแล้วทุกคนผมชนะแล้วแหละ เย้ตอนนี้ผมรวยมากเอาละพวกนี้เก็บเอาไปซื้อที่รดน้ำต้นไม้ใหม่เอาละเป็นสีทองทั้งหมดดูซิได้สักกี่บาทกันเชียว <laughs> โอเคไม่ต้องแคร์แล้วเงินนะ <laughs> โอ้โหเรียกได้ว่า <laughs> ขายต้นไผ่3อัน1 ล้าน <laughs> เงินเริ่มเฟ้อโอ้โหรอบนี้แคคตัส <laughs> ทำไมดวงเราดีอย่างนี้เริ่มรวยเริ่มรวย <laughs> เริ่มรวยแล้ว มาให้น้ำหมด ไม่น่ารวยเลยเราโอ้ dragon fruit ทำให้นี่ทำให้เป็นสีทองแล้วนี่องุ่นเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวรอโตแคคตัสเหรอ <laughs> เริ่มโตเริ่มโตทุกอย่างเริ่มดีขึ้นครับนี่ปักอันนี้ด้วยนะ Advanced Sprinkler นะครับให้ใหญ่ขึ้นเนี่ยอันนี้ก็เริ่มโต <laughs> มีคนมาปักสปริงเกอร์ให้ด้วยดูผมบอกแล้วครับว่ามีแต่คนใจดีนะเกมนี้ <laughs> เออน่ารักแค่ <laughs> มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ นี่คือองุ่นที่บิ๊กเบิ้มที่สุดในโลกโอ้โหเรียบร้อยวันนี้ ไหนดูซิองุ่นนี่กี่บาทขอถามราคาแบบเน้นๆก่อน โอ้โห300,000แบบเน้นๆครับเรียกได้ว่าอิ่มๆ <laughs> โอ้โหแล้ววันสายฟ้าฟาดมาพอดีไง <laughs> สายฟ้าฟาดมาตรงนี้หน่อยได้ไหม สักต้นหนึ่งอะ รอสายฟ้าจบเรียบร้อยไม่มีฟ้าผ่าเลยโอเคฮะเก็บไม้หมดดูสิขายได้กี่บาททั้งหมดนี้บทสรุปแล้ว3 ล้านเรียบร้อยอันนี้คือแป๊บเดียวมากเลยนะโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเล่นไปอีกสักแป๊บนึงเนี่ยเจอเจ้ามัชรูมเนี่ยน่าจะขึ้นพันล้านได้เลยนะแต่ว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนจริงๆถ้ารอให้เขาติดหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะคุ้มค่านะครับแต่ว่าติดเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม see you ครับ